สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เอาสายหยกมาโชว์นะคะ ก็คิดว่ากำลังจะปล่อยต้นนี้นะ เนื่องจากว่ามีอยู่หลายต้นนะคะ <laughs> ก็คิดว่าควรจะต้องปล่อยแล้วล่ะต้นนี้นะ ปล่อยดีกว่าเนาะดีว่า <laughs> ปล่อยไปดีกว่า สายหยกค่ะต้นนี้ แข็งแรงนะ ใครสนใจก็ทักมาทาง Facebook ทางเพจสวนภัควินแล้วกันนะคะ ก็เสนอราคามาแล้วกัน แต่ว่ามันหนักอะกระถางนี้ค่อนข้างหนักเหมือนกัน นี่ค่ะ ให้ดูโคนนะคะ ให้ดูโคน ต้น เผื่อใครจะเอาไปต่อนะคะ ใครจะเอาไปต่อ นี่ค่ะ สีหยก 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 โอเค แค่นี้ค่ะ ไปละ บ๊ายบาย